สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge เล่น killer แต่ห้ามกดตีนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือห้ามคลิกซ้ายหรือห้ามกดตีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทางบ้านบอกเลยว่าอีเวนต์นี้เป็น challenge ที่ยากโคตรๆเลยคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไปเริ่มเกมการสตาร์ทโตะแล้วนะครับผมมาแล้วแล้ววันนี้นะครับผมเลือกเป็นตัวละคร วัน เอ็กซ์ มาไล่ล่าเซอร์นะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนื่องจากว่าเขานั้นทำ damage ได้โคตรแรงแล้วก็เอ้าทำไมเซิร์ฟนี้มีแค่สามคนเองวะเนี่ยเมื่อกี้ยังมีหกเจ็ดคนอยู่เลยโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมจะไล่ล่าเขาก่อนละกันเนาะ challenge คือห้ามกดคลิกซ้ายโดยเด็ดขาดนะครับผมใช้ได้แต่ skill ในการไล่ฆ่าและอย่างนี้ผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าต้องลองไล่ล่าดูนะครับผมและตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยคือ skill หมดปุ๊บผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านกดตีไม่ได้อย่างนี้ก็ทำได้แค่กดใช้ skill นะครับผมอย่างนี้ก็เออปาใส่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยแล้วกันนะเอาโหขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเอาไงเพื่อนตอนนี้นายต้องโดนแล้วแหละโอเคโดนไปยี่สิบแปด damage นะครับผมโคตรเบาเลยแล้วผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยคนดูดูดิเวลาตั้งนานทำได้แค่เดินตามแล้วครับผม เป็น challenge ที่โคตรยากปกติคือตัว killer มันหากิน skill คลิกซ้ายมากเลยนะคือผมบอกเลย challenge เนี้ยยากกว่าไอ้นี่อีกอะคุณผู้ชมทางบ้านก็คือมันมันยากกว่าห้ามใช้ skill อีกอะคือคลิกซ้ายก็คือตัวหลักในการทำ damage เลยคนดูและตอนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้เลยแย่แล้วเวลาก็เหลือน้อยแล้วด้วยไงเอาไงดีวะเนี่ยเอาปลาขึ้นใส่เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปาไปเอ้ยไม่โดนเลยทำไมวันนี้ เอ็ม เอ็ม ผมเน่าจังเลยแย่แล้วเอาไงดีผมว่าผมต้องไล่ล่าเขาศูนย์ศูนย์เจ็ดไปไหนแล้วโอเคเจอตัวเขาแล้วนะครับผมเจอตัวเขาแล้วขออนุญาตเปิดตาเช็คก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเอาใครดีอ้าวผมเปลี่ยนใจแล้วลองลองล่าคนอื่นแทนดีไหมหรือว่ายังไงดีไม่รู้แล้วว่าจะล่าใครหรือว่าเออปาไปเรียบร้อยโดนแล้วนะครับผมสามสิบห้า damage ใกล้ได้หนึ่งคนแล้วคนดูก่อนจะฆ่าหนึ่งคนได้แม่งคุณเล่นโคตรยากเลยอ่ะไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดวันนี้ซิฉันจะฆ่านายอ่ะเพื่อนเอ๋ยแล้ววันนี้คือผมแบบเพิ่งตื่นเช้ามาผมก็เล่น challenge เลยไงคนดูบอกเลยว่าถ้าผมเล่นแย่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตปาขึ้นแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมได้แล้วหนึ่ง kill ก็จะฆ่าได้ใช้เวลาเป็นนาทีเลยเสียเวลามากเลยคุณผู้ชมทางบ้าน skill หากินของผมคลิกซ้ายมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วก็เกตกำลังปั่นไฟนะครับผมแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตเออเล่นทีเผลอแล้วก็ปาใส่เลยแล้วกันนะตุ้มโดนไหมอุ้ยไม่โดนคนดูแย่แล้ว skill หากินผมมันใช้ไม่ได้แล้วไงโอ้แย่แล้วอย่างนี้ทำไงดีคือปาไปโอ้โหปาไม่โดนด้วยคนดูแย่แล้วอะโอ้เอาทำไงดีเกตบล็อกหน่อยเพื่อนบล็อกให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะบล็อกเลยเพื่อนเอาบล็อกเลยบล็อกได้ยังนายไม่บล็อกจริงเหรออันนี้แล้วผมโดนโอ้ยไม่นะเขาต่อยเคาน์เตอร์คุณผู้ชมทางบ้านแย่แล้วแล้วเจอเกตอย่างนี้ผมแพ้ทางด้วยไงจะสู้ไหวไหมหนอเริ่มกังวลแล้วสิจะสู้ไหวไหมหนอก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้ skill ผมไม่เหลือแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ปาขึ้นไปแล้วก็ปาอุ้ยไม่โดนเอ้ยถ้าวันนี้ปาแม่นนะมันจะเป็นวันที่ดีมากเลยแต่ผมปาไม่แม่นไงคุณผู้ชมทางบ้านแย่แล้วผมต้องพยายามไล่ล่าเขาให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเหลือเวลาหนึ่งนาทีครึ่งคนดูโคตรทรมานเลยคลิกซ้ายไม่ได้เดี๋ยวคลิกซ้ายไม่ได้คือเป็นอะไรที่ทรมานมากคุณผู้ชมทางบ้านและตอนนี้เอาไงเหมือนเขาจะพยายามเดินขึ้นไปนะครับผมและตอนนี้เขาขึ้นแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงอาปา mass infection ไปแล้วก็โอ้โหแย่แล้วผมว่าเซิร์ฟนี้ผม ผมอาจจะเล่นไม่ไหวแน่เลยคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตาก่อนละกันนะครับผมและตอนนี้เอาไงเหมือนเกตจะรอจังหวะนะฮะงั้นผมก็ปล่อยให้เขาลงไปก่อนละกันปล่อยให้ลงแล้วก็มาล็อกขาแล้วก็ขออนุญาต Mass Infection แล้วก็ตูมนี่โดนไปหกสิบเก้า damage นะครับผมโคตรปาร้านแรงเอ้ยเล่นเหลือหนึ่งแล้วเล่นเหลือหนึ่งแล้วเพื่อนขอฆ่าหน่อยได้ไหมอ่ะอยากฆ่านายมากเลยแต่กดคลิกซ้ายตีไม่ได้อ่ะผมกดคลิกซ้ายตีไม่ได้โคตรขัดใจเลยคนดูแต่อ่ะขออนุญาตปาขึ้นหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ปาไปตู้มเรียบร้อยแล้วครับผมเข้าสู่ช่วง last man standing แล้ว noob อยู่โคตรไกลเลยคนดูปาโดนไหมนะอาโดนนะครับผมได้บอสสปริงครับผมก็ไล่ล่าเขาเลยแล้วกันเนาะแต่ว่า skill ผมหมดแล้วขออนุญาต summon ลูกน้องรอแล้วกันนะครับผมให้ลูกน้องอย่างน้อยก็มาช่วยตีแทนผมหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ไอ้ noob ตัวนั้นไปไหนละเฮ้ย noob ไปนู่นแล้วคนดูแย่แล้วจะทันไหมเนี่ยไม่นะแต่ถ้านึกถึงร้านดีๆผมขอแนะนำร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วตอนนี้เอาแล้ว noob มันจะหนีไปแล้วคนดูยานายอย่าหนีไปนะเพื่อนนายห้ามหนีโดยเด็ดขาดซวยแล้วลูกน้องช่วยด้วยนั่นแหละลูกน้องทำ damage แทนฉันทีฉันตีปกติไม่ได้ผมตีปกติไม่ได้คนดูแล้วตอนนี้เอาแล้วไอ้ noob นี่เดี๋ยวแกโดนแน่รอแป๊บนึงอ่ะแกเตรียมตัวโดนลาก่อนเออตูมนี่ไอ้ไอ้ชนะด้วยคนดู <laughs> ชนะด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่เพราะมันมีแค่สามคนเองอะเนาะก็อย่างน้อย challenge ก็ complete นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปลองที่มันมีเซิร์ฟที่มีคนเยอะกว่านี้หน่อยละกันนะครับผมเป็น challenge ที่โคตรยากเลยคนดูยากกว่าห้ามใช้ทุก skill อีกอะคือให้ผมแค่กดคลิกซ้ายผมยังรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าเยอะมาแล้วครับทุกคนได้เวลาไปลุยเกมที่สองกันแล้วอ่ะและรอบนี้โอ้โหเต็มเซิร์ฟเลยคุณผู้ชมทั้งบ้านรอบนี้มี survivor ถึงเจ็ดคนกันเลยทีเดียวเอาแล้วมาดูกันดีกว่าว่าผมนั้นจะสามารถชนะในตานี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอชมนะครับผมและตอนนี้ก็ได้แล้วหนึ่งคนเขาเรียกปลาขึ้นเลยละกันนะโดนไปซะนี่โดนไปแล้วนะครับหนึ่งคนและหลังจากนั้นก็รอยาวๆอีกสี่สิบวินะครับผมไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ปล่อยให้ survivor มันเปลือง stamina ไปก่อนแล้วตอนนี้ผมก็พยายามทำเป็นแบบเหมือนจะทำให้เขาประมาทนะฮะให้เขาไม่กล้ากินไก่เอาซวยไม่นะเพิ่งบอกไปเองทำให้เขาประมาทแต่ตอนนี้เขาไม่ประมาทแล้วคนดูแล้วตอนนี้ขออนุญาตหันมาทางนี้เพื่อที่จะล็อกขาแล้วก็โดนสามสยองขวัญแล้วก็ปาขึ้นไปตูมโดนโอ้โหโดนกันสี่คนเลยนะครับผมโอ้โหแรงมากแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นการแจกจ่าย damage ได้ดีแล้วตอนนี้เอาไงอ่ะผมก็รอต่อไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้ทูทาเหมือนจะเริ่มรู้อ่ะผมก็หนีไปก่อนละกันเนาะไอ้กุ๊กไก่ชิเลตกี้แกโดนแน่ผมก็ปาขึ้นเลยละกันนะแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วอ่ะน่าจะทางนี้หรือเปล่าอ่ะโดนด้วยเรียบร้อยกุ๊กไก่ชิเลตกี้จะไปไหนจ้าเรียบร้อยเก็บไปได้หนึ่งคนแล้วนะครับผมงั้นก็ขอเรียก summon ลูกน้องมาช่วยเลยละกันเนาะมาลูกน้องตัวแรกมาเลยมาช่วยฉันหน่อยเออสวยงามมากเพื่อนเดินเวลาออกไล่ล่าแล้วมากันเป็นสิบใช่ไหมเพื่อนเอ๋ยโอเคตอนนี้ผมก็ขออนุญาตปาขึ้นก่อนละกันนะครับผมไม่ deflection แล้วก็ปาไปโอ้โห แปดสิบหก damage กันเลยทีเดียวนะครับผมไปไหนจ้ามานี่สิเพื่อนอาผมก็ปาล็อกขาไปเรียบร้อยโดนนะครับผมแต่ผมทำอะไรไม่ได้ก็ทำการเออเดินวนไปวนมาแล้วตอนนี้ <laughs> มีแมลงวันเดินต่อผมเต็มไปหมดเลยคนดูทำอะไรได้บ้างแล้วขออนุญาตปา Mass Infection ตุ้มโดนนะครับผมแต่ว่ายังไม่ตายนะครับผมแต่ว่ามีคนใกล้ตายสองคนก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเกมนี้เลยเพราะเหลือเวลาสองนาทีครึ่งถือว่าเหลือเฟือเลยคุณผู้ชมทางบ้านและคนนั้นเขาไปนู่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไล่เก็บไอ้เจ้าพลทหารเกตก่อนละกันเนาะไอ้เกตแกโดนฉันแน่เอาไงเพื่อนอ่ะเรียบร้อยเอาซวยไม่โดนไม่โดนคนดูผมใช้ไม่โดนเอาซวยโอ้ยกอยเบ้าหมดเลยกำเอ้ยไม่ไหวแล้วอย่างนี้ผมต้องไปไล่ล่าเขาใหม่จะไปไหนไอ้เจ้าเกตมานี่สิเมื่อกี้ฉันว่าวแต่รอบนี้ฉันเอาจริงแล้วเพื่อนยากอะลงมาสี่ลงไหมจะลงไหมเพื่อนอาลงมาแล้วใช่ไหมงั้นแกเตรียมตัวโดนได้เลยอาปาล็อกขาเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งคนนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ขออนุญาตปาขึ้น Mass Infection โดนไปไหมเออโดนนะครับผมเรียบร้อยเก็บไปได้อีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้ก็หลบไปหนึ่งทีขออนุญาตเปิดตาเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ตายไปสามคนแล้วนะคนดูไหนใครท้าทายอำนาจมืดฉันน่ะต่อให้ฉันกดคลิกซ้ายไล่ตีพวกแกไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันก็มี skill ในการไล่สังหารพวกแกเพราะฉะนั้นแกก็ตายซะเถอะตายอุ้ยซวยไม่โดนโถเอ้ยโดน damage ไม่เต็มเลยคนดูแต่ไม่เป็นไรเขาเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ทำการเออรออย่างเดียวรอใช้ skill อะไรไม่ได้เลยแล้วตอนนี้จังหวะนี้มีคนยืนนิ่งไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรแต่ว่าตอนนี้โอ้ยชนแล้วเขาชนผมแล้วคนดูแล้วตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วเตรียมตัวล็อกขาเทคเกอร์เมนนะครับผมอ่ะล็อกขาปาไปไม่โดนนะคุณผู้ชมทางบ้านนะขออนุญาตปาขึ้นไปนี่เรียบร้อยเก็บไปได้หนึ่งคนแล้วขออนุญาตเปิดตาเช็คสแกนหน่อยละกันนะเหลือแค่สามคนท้ายแล้วคนดูเดี๋ยวผมไล่ล่าเชลเลตกี้ก่อนดีกว่าเพราะเชลเลตกี้มันฮิวตัวเองได้อะไอ้เชลเลตกี้แกจะไปไหนเดอะไกด์เอาเรียบร้อย <laughs> แก stun ฉันไม่โดนหรอกนะแต่น่าเสียดายฉันฟันแกไม่ได้อะถ้าตีแกได้นะแกโดนแน่ถ้ากดคลิกซ้ายได้นะเกมมันจบไปนานแล้วเกมเนี้ยไอ้ทูทาวเดี๋ยวแกโดนแน่รอแป๊บนึงผมขออนุญาตรี stamina ก่อนแล้วทูทาวน่าจะทำเป็นจิ้มผมภายในสาม สอง หนึ่งโอเคตอนนี้ก็ไปเลยแล้วกันแล้วก็เรียบร้อยได้เหยื่อแล้วนะครับผมก็ขออนุญาต Mass Infection เลยแล้วกันนี่โดนไปไอ้ทูทาวมันนี่สิแกขยันจิ้มมากใช่ไหมเวลาเหลือตั้งสองนาทีครึ่งคนดูเหลือเฟือผมไม่ต้องรีบไล่ล่าก็ได้ใช้เวลาไปทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆไล่ฆ่าเขานะครับผมแล้วทูทามว่าไง <laughs> ทูทามแกก็รู้นี่ว่าฉันมองเห็นอะไรก็ว่าแกทำอย่างนั้นกันเหรอเอาขึ้นไปเลยแล้วกันนะโดนไหมเหมือนจะไม่โดนนะครับผมและตอนนี้ทูทาพยายามจะหนีแต่ผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนละกันเนาะเนี่ยมันน่าขัดใจมากเลยคนดูผมไม่สามารถกดคลิกซ้ายตีได้อะไม่งั้นมันก็จบไปนานแล้วเนี่ยแล้วก็หลบแบบดิจิตอลเลยละกันนะแล้วก็ขออนุญาตปา Mass Infection สักหน่อยละกันเนาะปุ้มโดนไปอ้อไม่โดนเฉยเลยทูทาไปไหนแล้ววะเนี่ยผมต้องการไล่ฆ่าทูทามก่อนคนดูเพราะว่าตอนนี้ทูทามคือใกล้ตายแล้วผมจะเอาเขาให้ตายให้ได้เวลาตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมแต่ว่ากระปาไปล็อกขาโดนนะครับแต่ว่าไม่มี skill ซ้ำก็ขออนุญาตปา Mass Infection ก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยเก็บไปได้อีกหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เหลือแค่สอง survivor แล้วนะครับผมเหลือแค่เชเลตกี้กับเชเลตกี้โอเคเยี่ยมแต่ว่าเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเอิมแย่แล้ว survivor เขาอยู่ไหนวะเนี่ย survivor สองคนนั้นอยู่ไหนเปิดตาเช็คหน่อยซิโอเคอยู่ตรงนี้หนึ่งอยู่ตรงนั้นสองโอเคงั้นผมว่าเอาคนนั้นก่อนดีกว่า คนนั้นอาน่าจะโดนแน่ๆปุ๊บปาไปไม่โดนนะครับผมใครบอกว่าโดนแม่วืดเลยแล้วก็ล็อกขาเออล็อกได้แล้วอ่ะแกจะไปไหนไอชิเลสกี้เดอะไกแกต้องโดนฉันไล่ล่าแล้วก็อะไรอ่ะกุ๊กไก่เดี๋ยวเหอะอ่ะปล่อยไปก่อนละกันเนาะเพราะผมไม่มี skill ในการใช้ตอนนี้ก็พอที่จะไล่ล่าเขาก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ไอเดอะไกแกจะไปไหนจ้าแกโดนฉันแน่ปุ๊บปาไปเรียบร้อยโดนเน้นๆแล้วก็ขออนุญาต summon ลูกน้องนะครับผมแล้วก็เอาเขาพลาดพลาดอย่างนี้ก็ได้โอกาสได้เปรียบของผมสิครับผมแล้วก็รอบนี้มีมีลูกน้องเต็มแบบเลยนะครับได้เปรียบแล้วแล้วก็แกจะไปไหนฮิวเหรอเพื่อนแกฮิวใช่ไหมแกต้องโดนอาปาขึ้นไปอุ้ยเขาไม่เลี้ยวซ้ายเฉยเลยคนดูแต่ไม่เป็นไรผมมีลูกน้องเยอะแล้วก็เอาลูกน้องหายหมดเลยลูกน้องหายหมดเลยหายไปต่อหน้าต่อตาโธ่เอ้ยไม่น่าเลยเสียลูกน้องไปสองตัวฟรีแล้วตอนนี้เอาไงแกโดนจมมุมแล้วเพื่อนเอ้ยแกต้องลงมาเท่านั้นและตอนนี้เขาขออนุญาตปาล็อกขาแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมเข้าสู่ last man standing แล้วแกจะไปไหนครับเพื่อนตราบใดที่ฉันกดคลิกซ้ายในการตีใส่แกไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เอาแล้วตีธรรมดาขออนุญาตใช้ skill ใส่แกดีกว่าและตอนนี้ก็ขออนุญาตปา Max Deflection แล้วก็ปาไปนะครับผมแต่ว่าไม่โดนนะฮะจังหวะนี้เอายังไงเชลกี้ถ้าแกอยู่มุมแคบๆอย่างนี้แกอาจจะใช้เล่นยากขึ้นนะและเอาไงตอนนี้ก็ล็อกขาไปก่อนนะครับผมแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าไม่มี skill ตีตอนนี้ก็รอไปก่อนแล้วตอนนี้ก็เอาไงรอเขากดฟันนะครับผมฟันยังฟันสิเพื่อนลองฟันดูแล้วเรามีสไปให้นายด้วยนะฟันเร็วฟันสิแกไม่ฟันแว่ฟันสิไอ้ไก่ถ้าแกไม่ฟันแล้วก็แกก็ต้องโดนโอ้โหแต่ปาไปไม่โดนนะครับผมปาไม่โดนแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหที่อย่างนี้ฟันโถเอ้ยไม่มี skill ต่อคนดูเสียดายไม่มี skill เล่นต่อแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ตามติดชีวิตเขาไปก่อนละกันนะครับผมเหลือเวลาไม่เยอะแล้วแย่แล้วเอาไงดีจะทันหรือไม่ก็ต้องรอดูแล้วก็ปาไปอุ้ยไม่โดนซวยแล้วผมว่าแพ้แน่เลยแย่แล้วจะแพ้เพราะคนท้ายจริงเหรอเพราะว่าเป็นไปได้อาจจะแพ้แล้วคุณดูต้องรอจังหวะก่อนแล้วตอนนี้ขออนุญาต combo ปาแล้วขาไปแต่ไม่โดนนะครับผมแย่แล้วแล้วมันจะเวลาพอได้ไงวะเนี่ยเวลามันจะไปพอได้ไงวะเนี่ยไม่นะเออปาไปเออโป้มเรียบร้อยโดนนะครับผมแต่ว่าต้องพึ่งอะไรสักอย่างแล้ว skill ไม่มีแล้ว skill ไม่มีแล้ว จี จี เหลือคนเดียวเองเสียดายมากคนดูเหลือคนเดียวเองอะทำอะไรไม่ได้อะต้องปล่อยจอยนะครับผม จี จี well played โถเอ้ยเสียดายเวลาไม่พอสำหรับคนสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมทางบ้านแย่จังมิกุมาแล้วจ้า เดี๋ยวนะแอนิเมชันมันหายไปไหนอะแอนิเมชันของมิกุมันหายไปแล้วเหรอที่เปิดประตูอะเออเอาเป็นว่าช่างมันก่อนละกันนะครับผมมาได้เวลาออกไล่ล่าแล้วว่าจะไปไหนจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าเอาปลาผมเอาคนนี้ก่อนเลยละกันนะ เอ เอฟ เค ใช่ไหมมางั้นก็ล็อกเลยละกันนะได้เวลาปลาขึ้นแล้วปลาไปโอ้ยโอ้โหเขาดันกลับมาก่อนเสียดายเหลือเกินเอาไปว่าไล่ล่าเลยละกันนะครับผมใครอยู่ใกล้ก็ไล่เลยอ่ะได้เวลาลุย challenge ต่อแล้วครับผมแล้วตอนนั้นเอ้ยแท็บไปไหนจ้าบัดดี้ซีไม่หนูฆ่าซะโดยดีหนูไม่ยอมแล้วอาปาขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับผมปาไปโดนไหมอ่ะโดนด้วยดีอ่ะถือว่าเป็นการกะไว้หมดแล้วแล้วตอนนี้ขออนุญาตเปิดตาเช็คก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปาไปเออโดนสวยงามแล้วตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีรอรี stamina ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ไล่ล่าอย่างเมามันแล้วผมก็โดนแล้วอ่ะโอ้ยติด Health Rate ฟรีเลยติด Health Rate ไม่เป็นไรคนดูเอาเป็นว่าตอนนี้เรากล้าทำการไล่ล่าเขาก่อนละกันเนาะจะไปไหนไอ้เจ้าแถบจังมานี่ซิอ่ะผมปาไปปุ้มโดนไปนะครับผมแต่ว่าโดนไอ้เกดดี้แทนอ่ะกำเฮ้ยเดวิลใกล้ตายแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าก็ปล่อยไปก่อนละกันเนาะผมเอาเอาทีละคนก่อน แถบไปไหนอุ้ยเกือบโดนเกตเกือบโดนชิเลตกี้ต่อยแล้วกันแล้วตอนนี้วันนี้จ้าแถบฉันมาหานายแล้วนะเพื่อนยากเตรียมตัวตายได้เลยไซโยนาระ my friend นี่ไงโดนไป Devil จ๋าอยู่ไหนจ้า Devil วันนี้สิไม่ฉันไล่ฆ่าแกโดยเมื่อกี้แกโดนลูกหลงคลื่นของฉันใช่ไหมและตอนนี้โอ้โห survivor เต็มไปหมดเลยคนดูโดยเฉพาะเกตเนี่ยเกตทำไมมันเยอะแยะเต็มเซิร์ฟเลยวะเนี่ยแล้วอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมผมก็ไม่รู้เอาตัวตัวปลอมนี่หว่ากรรมไม่คุ้มเลยตัวจริงอยู่นู่นคนดูตัวจริงอยู่นู่นแล้วเอาไงอะผมก็ปาขึ้นไปแต่ว่าไม่โดนนะครับผมช็อตนี้จะเอายังไงต้องรอดูก่อนเหลือเวลาสองนาทีสี่สิบวิจะฆ่าเขาได้ไหมก็ต้องรอดูแล้วตอนนี้เอายังไงอะผมก็ปาขึ้นเลยละกันนะ Mass Infection ตุ้มโดนไปแต่โดนเกตนะครับผมเฮ้ย Devil คนนี้จุกเก่งดีแฮะต้องค่อยๆล่าแล้วแล้วก็อุ้ยเขาเต้นใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยดีนะโดน stun แต่ว่าผมไม่เป็นอะไรอ่ะมานี่สิ Devil แกชอบจุกมากใช่ไหมชอบจุกดีนักดีหนาเดี๋ยวแกได้โดนแน่อาปาไปตุ้มเรียบร้อยโดนนะครับผมเรียบร้อย Devil เอาตัวปลอมตัวปลอมซวยตัวจริงอยู่ไหนโอ้ตัวจริงอยู่นี่อีกกำเฮ้ยผมโดนหลอกเวลาเหลือน้อยแล้วคุณผู้ชมทางบ้านอย่างนี้ต้องจริงจังแล้วเจอ pro player เออศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วอ่ะไปไหนไอ้ Devil ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละไปไหนจ้าตุ๊บปาไปเออสวนเรียบร้อยล็อกได้แล้วนะครับผมและตอนนี้ก็ปาไป Infection ไปตุ้มโดนโอ้โหแต่ว่ายังไม่ตาย Devil ตายยากจัดแย่แล้วคนดูผมว่าเกมนี้เล่นยากแล้วว่ะเกมนี้เล่นยากจริงขออนุญาตไล่ล่า Devil ก่อน Devil จะไปไหนมาดิไอ้ Devil Devil ฉันจะฆ่าแกแกไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ไหนอะอาปาไปอุ้ยซวยอ้าไม่ทันแย่แล้วแล้วผมจะฆ่าเขาได้กี่โมงวะเนี่ย Devil Devil โดนซะไม่ตายด้วยแค่ Devil คนเดียวใช้เวลาเป็นชาติเลยคุณผู้ชมทางบ้านและตอนนี้เอาแล้วเขาวิ่งไปด้วยแล้วนะครับผมเอ้ยภาวนาขอให้คืนนี้มันโดนด้วยเถอะสาธุเก้าเก้าเออปาไปตุ้มโดนโดนไหมไม่โดน Devil คนดู แย่แล้วเวลาเหลือน้อยแล้วไงผมว่าต้องจริงจังแล้วแหละมาเปิดตาไล่ล่า Devil แล้วตอนนี้ Devil เอาไง Devil เขายังไม่รู้ตัวนะครับผมหรือว่าเขารู้ใช่เขารู้คนดูเขารู้ตัวแล้วแล้วตอนนี้เขาก็ปาไปแล้วอ่ะผมปาดักแต่ว่าไม่โดนแย่แล้วและตอนนี้เอาไงได้บ้างอ่ะผมปามาทางนี้แทนแล้วก็โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยอย่างน้อยก็มีคนใกล้ตายเยอะคุณผู้ชมทางบ้านแต่ผมเป็นไปได้ผมอยากได้ Devil มากเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยถูกกับศูนย์ศูนย์เจ็ดเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันหายไปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมฆ่าเขาไม่ได้ แล้วเขาไปไหนแล้ววะเนี่ย ตัวจริงอยู่ไหนแล้วตัวจริงตัวจริงอยู่นี่งั้นผมก็ปาล็อกก็ปาไม่โดนด้วยปาไม่โดนอย่างนี้คนนี้จริงจังเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปาไปตุ้มโดนยังไม่โดนแย่แล้วเวลาจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วผมว่าต้องไล่ล่าคนอื่นแล้วแหละปล่อยไปเจ้า Devil ไปก่อนแล้วกันนะครับผม แย่แล้วสี่วินี้ไล่ล่าใครดีมี guest อยู่สองคนตรงนี้อะมาบล็อกเลยเพื่อนบล็อกเลยบล็อกสิบล็อกเลยบล็อกไม่บล็อกแวไม่บล็อกใช่ไหมงั้นผมก็ปา Mass Infection อัดหน้าเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปาไปอุ้ยไม่โดนส่วนแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วคุณผู้ชมทางบ้านเวลาเหลือน้อยมากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทันไหมแย่แล้วเกมเกมพลิกปะเนี่ยโอ้ไม่นะหนึ่งศูนย์อา Mass Infection อ่ะเรียบร้อยเขาพลาดแล้วนะครับผมอย่างนี้ก็ปาใส่เลยแล้วกันนี่ไอโดนสองเลยโอ้โหโคตรคุ้มนะครับผมปาเมื่อกี้ได้สองคนกันเลยทีเดียวละไอชิสกี้แกจะไปไหนจ้าแน่จริงแกก็ stun ชั้นสี่ฉลองครบรอบหนึ่งปีไม่ใช่หรอ จะหลอกครบรอบหนึ่งปีแกก็ stun ฉันสิแน่จริงก็ stun ตัวฉันเลย stun สี่เออสวยงามนี่แค่นี้แกก็โดนแล้วปาไปนี่นะครับผมโดนสองคนเลยจะไปไหนจ้าเพื่อนเมื่อกี้ฉันแค่ประมาทเฉยๆแต่รอบนี้ฉันเอาจริงแล้วแล้วก็เกตต่อยอากาศไปทีหนึ่งเอาไงเชลจี้แกทำอะไรจ๊ะกินไก่ต่อหน้าฉันเลยเหรอโอ้โหโคตรประมาทแกกล้าดียังไงมากินไก่ต่อหน้าฉันอย่างนี้แกต้องตายสถานการณ์เดียวตายเรียบร้อยนะครับผม summon ลูกน้องเลยละกันนะได้เวลาชุบแล้วรอบนี้ผมจะไม่พลาดให้ได้คนดูรอบนี้มีลูกน้องตั้งหกคนไม่สี่สี่คนน่าจะช่วยผมได้แล้ว survivor ที่เหลืออยู่ไหนโอเคผมเจอตัวเขาแล้วตอนนี้ไล่ล่าใครก่อนดีอ้าวบล็อกเหรอเพื่อนนายบล็อกใช่ไหมงั้นแกก็โดนไปก่อนละกันนะเอา damage ไปก่อนแล้วโอ้โหผมว่าผมเอาคนนี้ให้เขาใกล้ตายก่อนดีกว่าคนดูเราเราจะเล่นเอาชัวร์นะครับผมมีเวลาหนึ่งนาทีเล่นแบบ play safe ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ชนะในเกมนี้ให้ได้ไม่ได้อย่างน้อยใกล้ผมชนะใน challenge นี้หน่อยเถอะนะเพื่อนยากและตอนนี้ก็ล็อกขาเรียบร้อยล็อกขาโดนแล้วก็ Mass Deflection เลยแล้วกันนะครับผมปาไปตู้มุ้ยยี่สิบแปด damage ยังไม่ตายอีกเหรออ้าวนายหนีไปเลยเพื่อนนายจะหนีไปไหนฉันจะเป็นคนฆ่าแกเองหนีไปสิหนีไปแกจะเอายังไงเขารู้แล้วว่าเอาเรียบร้อยเขาบล็อกแล้วลูกน้องฆ่ามันลูกน้องเออตบมันตบแล้วแล้วก็ยังไม่พอเอาผมปาไปอีกคลื่นหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่คนเดียวแล้วก็ขออนุญาตปาล็อกขาอุ้ยไม่โดนแกจะหนีไปไหนไอ้เกตมาให้มิกูดีว่าไดโยคนนี้ไล่ฆ่าแกหน่อยสิหนูจะฆ่าเธอเองอะเอากดบล็อกแล้วใช่ไหมเพื่อนกดบล็อกแล้วงั้นก็ซาโยนาระเรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับผม mission complete ในที่สุดเราก็สามารถทำ challenge นี้ผ่านแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านคือไล่ล่า survivor ยังไงก็ได้แต่ห้ามกดตีนั่นเองนะครับผม <laughs> เป็น challenge ที่โคตรยากแต่ว่าเป็น challenge ที่สนุกมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะลอง challenge อย่างนี้นะก็ไปลองกันได้นะครับผมบอกเลยว่าเล่นโคตรเหนื่อยอ่ะแต่สนุกดีนะใช้ได้เลยอ่ะ